สวัสดีครับ ก็วันนี้มาลาดตระเวนป่านะครับ อ่า พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ วันนี้มาเดินป่าเพื่อจะดูร่องรอยสัตว์ป่า เพราะว่าบางที สัตว์มันก็ลงมาหากินน้ำนะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งพวกพรานนะครับ พรานก็จะออกล่าสัตว์ในช่วงนี้ช่วงฝนตกนะครับ พวกเราก็ ออกมาลาดตระเวนเพื่อป้องปรามนะครับ แต่วันนี้เราเราลงมาตามลำห้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นแก่งห้วยเก่านะห้วยห้วยแห้งนะครับ ไม่มีน้ำ ถ้าหน้าฝนจริงๆก็จะมีน้ำเยอะนะครับ แต่วันนี้ก็อันนี้ผมจะให้ดู สัตว์อย่างหนึ่งนะครับพอดีมาเจอตรงนี้นะครับ ในโพรงหินแห่งนี้นะครับก็มาดู เราเจอ สัตว์ตัวเล็กๆนะครับ นะฮะเป็น ค้างคาวนะฮะเห็นไหมครับ ค้างคาวอ่า มีอยู่ตัวเดียวนะครับ นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ก็ใครใครที่มีความรู้นะครับช่วยคอมเมนต์มาแนะนำด้วยนะฮะ ครับ น่าจะน่าจะอยู่ตรงนี้ ตลอดนะครับดูดูจากร่องรอยที่เขา นะดูหูครับ ใบหูใหญ่มากนะครับ ซึ่งหูเขาเนี่ยครับใช้ ใช้รับสัญญาณ เสียงนะครับที่ที่เหมือนกับเป็นตาเวลาบินกลางคืนนะฮะ ตัวใหญ่ ก็เราก็เก็บข้อมูลนะครับลงในระบบ Smart Patrol นะฮะว่าจุดนี้มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่นะครับ โอเคครับ